มาถึงสาวคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสายเปย์พวกเดียวกับแม่เลย
อ่ะ เออใส่เปย์
น้องนี่ค่ะ น้องเบสค่ะรักวนีค่ะ
ค่ะ
ลูกของสมรักคำสิงห์นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นสายเปย์จริง ๆนะคะสำหรับนะคะ เขาบอกว่าเป็นสายเปย์หนักเปย์ให้ตงตงนะคะ แล้วก็บอกมีกระแสข่าวนะคะ ว่าตงตงเนี่ยไปทำห้องนะคะไว้ที่บ้านเขาบอกว่าจริง
อ่ะ
ๆ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คือไปไปมาๆไม่ได้อยู่ถาวรนะคะอ่ะใครเปย์หนักกว่าใครแล้วใครอะไรยังไงรวมถึงแฟนคลับนะคะ cheer up มากๆเลยนะคะ ให้คู่นี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังน้องเบสกันเลยค่ะ
ค่ะ
หนูเปย์อยู่แล้วไม่ก็คือแบบก็ยินดีให้ค่ะ ก็คือแบบก็ให้ทุกคนแหละ ถ้าแบบเรารักใครเราก็ให้โห อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าหนูว่าก็ทั้งคู่นะแต่หนูก็ไม่เคยมานั่งวัดกับพี่ตรงว่าแบบใครให้มากกว่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราให้เขาเขาให้เรากลับอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเลยรู้สึกว่าน่าจะทั้งคู่ ให้จากใจค่ะ เพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็ได้ เพราะถ่ายคลิปอยู่บ้านก็แบบก็ทำคลิปได้ แต่ว่าอันนี้คือแบบรู้สึกว่าอยากให้จากใจแล้วก็อยากให้มันดูแบบว่าเป็นที่จดจำในความคิดเขาตลอดไป ต่อให้เขาไม่ได้คบหนูแต่หนูก็อยากให้เขาจำหนูได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเออเท่าไหร่ก็แบบลงทุนให้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เออไม่ค่อยนะคะ ก็คือเราจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องดราม่ากันเท่าไหร่ใช่เพราะว่าแบบบางทีเราเห็นเราพี่เขาอาจจะไม่เห็นเราก็เลยไม่อยากบอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีคุยกัน คือเขามีแบบโต๊ะทีวีหนูห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นเกมเขาแล้วก็จะมีห้องนึงก็คือตอนแรกเป็นห้องว่างหนูจะเอาไปซ้อมเต้นอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปฟิตเนสมาลงอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็แบบ นั่นแหละหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่ตงย้ายไปไหนไม่ได้แล้วนะ ต้องอยู่แล้วนะ อ๋อก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็คือเหมือนเขาก็ไปกลับปกติ แต่ว่าคือถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่ แต่ว่าคือเป็นแฟนกันอ่ะพี่ว่างก็ต้องเจอกันอ่ะ ก็ด้วยก็คือหนูก็เห็นว่าแบบพอเราคบกันคนก็ชอบอะไรเงี้ยใช่มันก็เหมือนส่งเสริมกันอยู่ด้วยกันคนชอบมันก็เป็นอะไรที่ดีค่ะก็ยิ่งอยากอยู่ด้วยกันค่ะ
น่ารักนะ
น่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันส่งเสริมกันก็เป็นเรื่องที่ดีคนชอบก็เป็นเรื่องที่ด่
แม ก็ธรรมีดาแหละเขาว่างใช่ไหมต่างคนต่างมีงานเยอะนะคะพอว่างก็เจอกันก็อยากจะอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ อ่า
แต่บอกว่าคู่นี้น่ารักมากๆเลยค่ะลุ้นค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
ค่ะ
แต่น้องเบสเขาบอกว่าเขายังเด็กอยู่ ต้องรอคุณพ่อกับคุณแม่อนุญาตก่อนนะ
อ่ะ อ่ะใช่